สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้ทีมรถตู้เพิ่นก็กำลังเดินทางลงกรุงเทพเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่เพื่อที่จะไปแสดงอยู่ตลาดเสรีอ่าพุทธมณฑลสายหาจังหวัดนครปฐมเนาะค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะได้เบิ่งมื้อแลงเนาะค่ะ เบิ่งลูกสาวหล้าแล้วก็ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง แสดงมื้อแลงป้าแขกพาขันเวลานิดนึงค่ะป้าแขกพาไปเที่ยวบ้านม่อน ห้วยน้ำใสอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเนาะค่ะ การที่ขึ้นไปบ้านม่อนนี่ขึ้นไปเพื่อที่จะหลักๆนี่ขึ้นไปเพื่อที่จะไปใส่บาตรค่ะ ไปใส่บาตรแล้วไปเบิ่งเบิ่งวัฒนธรรมของเพิ่นว่าเป็นจั่งใดแหน่นะคะ แล้วนั่งรถบัสคันใหญ่ไป รถบัสบ่สามารถที่จะขึ้นไปบ้านม่อนตรงนี้ได้ค่ะ พวกเราก็ต้องนั่งสองแถวไป สองแถวก็จะไปจอดจุดเริ่มต้นของการย่าง <laughs> การย่างเริ่มย่างไปลงรถปุ๊บก็จะมีคนขายของอยู่สองข้างทางเลยค่ะ จุดไปจนฮอดตรงที่เขาเป็นจุดใส่บาตรที่เขาปูสาดไว้ให้เป็นจุดเริ่มต้นในการใส่บาตรค่ะ แต่ว่าป้าแขกแวะร้านแรกก็คือร้านขายพวงกุญแจค่ะ ร้านขายพวงกุญแจร้าน
สิบบาทค่ะ
ด้านในมีชุดมอนให้เช่านะคะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้
เช่าชุดมอนไว้ด้านในได้เลยนะคะ
อันนี้คืออะไร
เป็นพวงกุญแจเป็นเป็นพวงกุญแจป้ายบ้านมอน
ผู้หญิงมีผู้ชายมีนะคะ
อ๋อ
เป็นตุ๊กตา เป็นของบ้านมอน เป็นของฝากอะค่ะ ยิงจากแสงเลเซอร์ค่ะ
อัน อันนี้คือ
แวะได้เลยนะคะ
เป็นเป็น
เรามีชุดมอน
ที่ห้อย
เราเราอ่าที่แขวนแขวนของแล้วเราถ้าซื้อเราก็จะเอากาวสองด้านติดให้ด้านหลัง
ใส่บาทมีชุดละสี่สิบนะคะผ้ามีเก้า
อ๋อ
แล้วก็ไปแปะแล้วเอาไว้แขวน
อ๋อ
เป็นเป็นขนมฟักทองเชื่อมฟักทองของชาวบ้านนะคะ
อ๋อ
เอามาเชื่อม
อ๋
แล้วก็
ใส่
อ
เป็นโรตีกรอบทำเองค่ะ
บาตรนะคะมีชุดมอนให้เช่านะ
ค่ะ
มาใครจะใส่ชุดมอนมาแป๊บเดียวค่ะ
คะทันค่ะเช่าใส่ชุดด้านในทันนะคะขาย
อ๋อมีบ
เชิญเลยค่ะ
เป็นบาท
มีบริการใส่ชุดมอญ
ใช่ค่ะ
เช่า เช่าชุดเท่าไหร่คะ
ชุดละหนึ่งร้อยบาทค่ะมีผ้าถุงมีเสื้อมีสบายปะแป้ง
อ๋อ
แบบนี้เลยค่ะ
เก้าผมให้พร้อมเลยค่ะ แบบแบบเจ้เลยค่ะ
แต่แต่จะสวยกว่าของหนู เพราะอันของหนูไม่สวยแต่ด้านในสวยค่ะ
มีให้เลือก
มีสวยๆค่ะ ใส่เป็นทีมสวยค่ะ
มี
เชื่อหนู
มีชุดให้ตักบาตรชุดละสี่สิบบาท
ทันค่ะ
ค่าเช่าชุดชุดละหนึ่งร้อยแต่งชุดมอญ
อันนี้เป็นผ้าบาท
มีร้านค้าขาย
อะไรนะคะ
อันนี้ที่ปั๊มแก้ม
พี่ปั๊มแก้มตัวละห้าสิบค่ะ
อ๋อแกะ อันนี้แกะ
เป็นถ่านดูดกลิ่นในรถในตู้เย็นได้ค่ะไว้ดูดกลิ่นเหม็นค่ะ
อ๋อถ่าน อ๋อ อันละเท่าไหร่ลูก
ตัวละสามห้าสามตัวร้อยค่ะ
อ๋อสามตัวร้อย เดี๋ยวกลับลงมาก่อน
ดูได้นะคะสอบถามได้ค่ะ
ได้ค่ะดูดกลิ่นเหม็นได้ดีเลยนะคะ
เหรอทำจากถ่าน
ใช่
ไม้อะไรคะ
ไว้ดูดกลิ่นเหม็นได้
เอาไม้อะไรมาทำถ่าน
เอา อันนี้ไม่ทราบค่ะเอาถ่านธรรมดาเนี่ยค่ะ
อ๋อ
มาบดแล้วก็มาปั้นอีกทีหนึ่ง
อ๋อ มาบดแล้วมาปั้น
ชุดใส่บาตรซื้อ
ใช่
อ๋อ
เพิ่มได้นะคะ มันนึ่งก็มีนะคะ มันนึ่งยี่สิบจ้าจ้า
เลยหลังหลังจากขบวนของกลุ่มแม่บ้านไปนี่ก็จะเป็นขบวนของเด็กน้อยค่ะ เด็กน้อยผู้ชายผู้หญิงมีตั้งแต่ประมาณป. สาม ป. สี่ขึ้นไปพู้นล่ะค่ะ ผู้ใหญ่สุดอยู่คนสุดท้ายนี่อยู่ ม. หนึ่งอยู่แล้วก็เป็นคนที่บอกบอกนักท่องเที่ยวที่มาใส่บาตรน่ะค่ะว่า ตะกร้าที่เราซื้อมาเพื่อที่จะใส่บาตรตะกร้าน้อยน้อยน่ะค่ะ เราเอาของใส่บาตรใส่บาตรไปแล้ว ตะกร้าบ่ต้องถือไปไสแล้วก็บ่ต้องเก็บ ให้วางไว้กับหม้อง เดี๋ยวแม่ค้าเขาจะขึ้นมาเก็บเองค่ะ พอสิ้นสุดเด็กน้อยคนนี้ก็เป็นการสิ้นสุดขบวนในการใส่บาตรเนาะค่ะ ถ้ามีโอกาสเนาะค่ะ ถ้ามีโอกาสป้าแขกจะมาเว้าให้ฟังว่าป้าแขกได้ไปเที่ยวไสแหน่ ก่อนจบคลิปนะคะป้าแขกขอขอบคุณแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้มากดไลก์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าแขกป้าแขกขอขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ。